เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นึกว่าสิบล้อหลงทางครับ ที่ไหนได้สิบล้อมาเล่นน้ำสงกรานต์โอ้โหพี่สุดยอดอะ เอาสิบล้อมาเล่นน่ะ น้ำมันโคตรแพงเลยนะสิบล้อน่ะ โอ้โห สุดจริง ระดับเสียหัวจ่ายปะเนี่ย แจ๋วแจ๋วพี่แจ๋ว เท่เลย
ก่อนนะครับ และคนซอย หนาวเหรอครับ ครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับปีใหม่ไทยไทยครับไทยไทยครับ ไปครับ ไปว่าง ไปจริงเปล่า
เอาวะ ขึ้นเราจริง ๆ ด้วยวะ ผมมาคนเดียวนะครับ อืม ได้คนซ้อนท้ายนะครับ เขาซ้อนเล่นๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็ลง